สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิง
พยาติวาวนิค่ะ
ครับนี่คือ
ปริลาอภิบาลไปค่ะสวัสดีค่ะ
คณะกรรมการนักเรียนสภานักเรียนเข้ามาหาเสียงนะฮะ เบอร์2เบอร์1นะเบอร์1นะ ครับทีนี้เรามาดูว่า พรรคนี้เขาจะ มีนโยบายอะไรโชว์ให้ นักเรียนดู
มีนโยบายดังนี้ระเบียบในการเข้าแถวเคารพธงชาติและเข้าแถวรับประทานอาหาร 2. ส่งเสริมให้นักเรียนมีใจรักในการออกกำลังกายเล่นกีฬาห่างไกลจากยาเสพติด 3. นโยบายตรวจเวรและเขตบริการเพื่อให้โรงเรียนของเราน่าอยู่ 4. นโยบายตรวจสอบห้องน้ำหญิงและห้องน้ำชายให้สะอาด 5. นโยบายรณรงค์ประหยัดน้ำประหยัดไฟเพื่อโรงเรียน Ban Lada ของเราค่ะ อนุญาตเข้าห้อง สวัสดีค่ะ
พวกเราพรรคอะไรคะ
พรรคระดาก้าวหน้าค่ะ
ข้อ 1รณรงค์ให้ทุกคนเก็บขยะลงในถังขยะค่ะ ข้อ 2รณรงค์ให้ประหยัดน้ำประหยัดไฟค่ะ ข้อ 3 ปรับปรุงดูแลความสะอาดของห้องน้ำชายและหญิงค่ะ ปรับปรุงดูแลความสะอาดของห้องน้ำชายและหญิงค่ะ ข้อ 4 จัดตั้งโครงการพี่สองน้องอ่านหนังสือ ข้อ 5 ช่วยดูแลระเบียบแถวให้น้องๆตอนเข้าแถวเคารพธงชาติค่ะ โปรดเลือกเบอร์ 2ด้วยนะคะ
ครับนักเรียนช่วงนี้เป็นช่วงที่ครูจะต้องมาบอกการเลือกตั้งนะการใช้บัตรนะพรุ่งนี้กลัวว่าจะเสียบัตรเสียเพราะฉะนั้นเรามาดูว่าครูแชมป์จะอธิบายบัตรที่เราใช้หน้าตาแบบไหนแล้วเราจะกายยังไงนะเดี๋ยวบัตรมันจะเสียลูก เอาแชมป์
พรุ่งนี้นะครับวัน เลือกตั้งนะครับเลือกตั้งแล้วนะครับของโรงเรียนของเรานะครับ พรุ่งนี้จะเลือกตั้งที่ห้องนี้นะลูกป .5 นะครับจะใช้เป็นสถานที่เลือกตั้งแล้วก็พรุ่งนี้นะครับครูประจำหน่วยเลือกตั้งจะแจกบัตรให้หนูอันนี้คือบัตรเลือกตั้งนะครับ ไปถึง กลางอย่างนี้เลยลูกกลางวางที่โต๊ะนะครับ มันจะมีให้เห็นเลยนะครับว่ามีเบอร์1เบอร์2เห็นไหมหมายเลข1คือพรรครักระดาหมายเลข2ระดาก้าวหน้านะครับ กระบะได้1ช้อยเท่านั้นนะครับชอบเบอร์1กาเบอร์1ชอบเบอร์2กาเบอร์2ไม่ชอบใครเลยกาตรงนี้เลยไม่ลงคะแนนเพราะไม่ชอบเบอร์ไหนเลย การกานะครับห้ามกาอย่างนี้ถ้ากาอย่างนี้เป็นไงลูก
บัตรเสีย
เก่งมากโอ้โหมาเสียนะ
ชอบทั้งสองอ่ะ
<laughs> ชอบทั้งสองเอ๊ทำไงดี
กาทั้งสอง
รักพี่เสียได้เนาะ กาทั้งสองไม่ได้บัตรเสีย
บัตรเสียครับ
บัตรเสียครับ
สองเสียเลย
บัตรเสีย
กาทั้งสองเสียเลยเอาวาดรูปการ์ตูนได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้บัตรเสียเหมือนกันนะครับ ปึ๊บเดินไปหย่อนที่หีบเลือกตั้งหย่อนลงไปเลยปึ๊บ อันนี้เป็นอันเสร็จนะครับ
ใจแล้วเข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
ครับวันนี้เรามาดูการจัดสถานที่เลือกตั้งก็คือด้านหน้าจะเป็น จุด ตรวจสอบรายชื่อลงทะเบียนแล้วก็จุดรับบัตรเลือกตั้งนะฮะเนี่ย ครับเดี๋ยวเรามาดูข้างใน ครับนี่คือ ส่วนในห้องของการเลือกตั้งนะฮะ ก็คือจัดในห้องเรียนนะครับเราจัดในห้องเรียนเนี่ย เป็นคูหานะครับ เป็นคูหา3ใบ พอกาเสร็จแล้วนักเรียนก็จะเดินมา ตรงหีบนะตรงนี้นะหีบบัตรเลือกตั้งนะฮะ นะครับอีกจุดหนึ่งก็คือ เป็นกระดาน นับคะแนน ครับบัตรนี้ได้เวลา การใช้สิทธิ์เลือกตั้ง กรรมการนักเรียนสภานักเรียน โรงเรียน Ban Lada ประจำปีการศึกษา 2564 นะครับ ขอเชิญครับครับหลังจากที่เราประกาศ เวลาการใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะฮะตอนนี้ก็คือ นักเรียนชั้นอนุบาลนะฮะชั้นอนุบาล3มาใช้สิทธิ์นะฮะตอนนี้คนแรกนะฮะมาใช้สิทธิ์แล้วโดยนักเรียนชั้นอนุบาลนะครับ เดี๋ยวพอใช้สิทธิ์เสร็จก็คือนักเรียนเขาจะเดิน มาใส่ในหีบนะฮะตอนนี้มีครูแชมป์กับครูเอนะดูแลหีบบัตรอยู่นะฮะ
ได้ลูกไป โอเคลูกเดินทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้ทางนี้
คนที่ 1 หยอดแล้ว คนที่
ใส่ถุงลูก
2หยอดต่อนะครับโดยที่ แนะนำให้เด็กออกทางประตูออกนะครับเนี่ย ต่อไปชั้นป.1 นะครับมาใช้สิทธิ์นะ ตรวจสอบรายชื่อ เซ็นชื่อ ตามที่มีชื่ออยู่ในผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับเนี่ยแล้วก็เข้าไป ในคูหานะครับกรรมการเนี่ยแนะนำให้ผู้ใช้สิทธิ์เนี่ยเข้าคูหาโดยเดินผ่านหน้านะฮะไม่ใช่เดินข้างหลังเพราะเดินข้างหลังเขาอาจจะเห็นว่าเขา เพื่อนกาเบอร์อะไรนะคือต้องเดิน ผ่านหน้าคูหานะครับตอนนี้ชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับมาใช้สิทธิ์นะ ครับนี่มาใช้สิทธิ์รอคิวนะครับเนี่ย โอเคไหมลูก นะครับต่อไปก็ชั้นประถมศึกษาปีที่4นะฮะมาใช้สิทธิ์นะรอคิว มีทั้งผู้ใช้สิทธิ์แล้วก็ ผู้ลงสมัครมาด้วยชั้นป.4 ผู้ลงสมัครก็ต้องใช้สิทธิ์ นะครับ นี่ครับผอ.วันนี้เป็นการเลือกตั้งเป็นการอะไรนะโครงการประชาธิปไตยนะครับผอ.มาตรวจนะฮะมาตรวจอะไรนะเขาเรียกความเรียบร้อยนะครับผอ.มีความคิดอย่างไรกับโครงการนี้ครับผอ.นิดหนึ่งเนอะ
การที่ดีนะคะเป็นการสนับสนุนเพื่อประชาธิปไตยของโรงเรียนนะคะ
ดีนะ
เด็กก็จะได้เป็นการ สร้างความรู้ให้เด็กองค์ความรู้ให้เด็กเบื้องต้นว่าสภานักเรียนหรือเวลาเราไปคัดเลือกผู้นำเนี่ยจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้าง
ครับขอบคุณมากครับอ๋อนี่คือความคิดของผู้บริหารโรงเรียน
ค่ะ
Ban Lada นะรสนานีฮะมิมะก็คือมาดูแล การ อะไรนะการเลือกตั้งสภานักเรียนนะ แล้วก็ท่านให้แนวคิดว่าเป็นการเรียนรู้ ในตัวเพื่อเด็กจะไปใช้ชีวิตจริงในการใช้สิทธิเลือกตั้งต่อไป ในชุมชนนะครับ นะครับตอนนี้ก็คือเป็นชั้นป.5 นะครับ ชั้นป.5 มาใช้สิทธิ์ก็คือมาเต็มนะป.6 นะมาใช้สิทธิ์แล้ว การใช้สิทธิ์เลือกตั้งในโครงการประชาธิปไตยไม่เกี่ยวกับเด็กเรียนดีไม่ดีนะครับทุกคนจะให้ความร่วมมือนะครับเนี่ยผมดีใจมากเลยวันเนี้ยนะครับคนนี้เป็นคนสุดท้ายชื่ออะไรลูก
เอานะคะเลยค่ะ
อัฟนานซาและโอเค
ของ Ban Lada ครับวันนี้
อัฟนานหยุดก่อนลูก คุยกับครูหน่อยวันนี้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในโครงการประชาธิปไตยรู้สึกยังไงลูกดีใจไหม
ดีใจครับ
ดีใจมีคนที่เราชอบไหม
ไม่มีครับ
ไม่ที่สองเบอร์ที่ลงเนี่ยมีคนที่เราชอบไหมมีแต่ว่าบอกครูไม่ได้เลือกแล้วใช่ไหมโอเคขอบคุณมาก บัดนี้ได้เวลาปิดการใช้สิทธิ์เลือกตั้ง กรรมการสภานักเรียนโรงเรียน Ban Lada ครับตอนนี้คณะกรรมการก็คือครูนะฮะเตรียมการที่จะนับคะแนน บัตรเลือกตั้ง สมาชิกสภานักเรียนนะโรงเรียน Ban Lada สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต1นะครับประจำปีการศึกษา 2564 นะครับตอนนี้เริ่มนับคะแนนแล้วโดยครูสุวรรณานะอ่านว่า
เวลาครูบอกว่าดี หมายถึงบัตรนี้ดีใช้ได้ถูกต้องนะคะ
บัตรดี
ถ้าครูบอกว่าเสีย หมายถึงบัตรนี้เสียต้องจะช่องเบอร์1หรือช่องเบอร์2หรือช่องไม่ลงคะแนนก็ได้ แต่เป็นการกากบาท เข้าใจไหมคะ D1 D1 บัตรเสีย
นะครับตรงนี้จะเป็นจุดที่ครูจะต้องเขาจะต้องขีดนะ ขีดตามจำนวนที่ เขาขานมา บัตรดีบัตรเสีย นะทางนุขานทางนุขีด ตรงนี้ก็ต้องขีดอีกจุดหนึ่งนะครับเนี่ย นะครับตอนนี้ นะอาฟิฟะเบอร์หนึ่งก็มาฟังด้วยนะครับเนี่ยดูหน้าซีดเลย <laughs> ลุ้นลุ้นลุ้นหนึ่ง เบอร์หนึ่งนะครับ โอ้ยโอ้ยเจ็บ อาฟิฟะเจ็บ โอ้ยฟ้า ดูหน้าอาฟิฟะเบอร์หนึ่งนู่นเครียดเลย โอ้ย เจ็บกระดองใจอ่ะ โอ้ย ฟ้าเจ็บฟ้าเจ็บ โอ้ยพอหนึ่งนี่โหเลยนะ นะครับตอนนี้ ผลการนับคะแนน เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับครับคือ เบอร์หนึ่งนะฮะ เด็กหญิงอาฟีฟะสาและ ได้71คะแนน2เบอร์2เด็กหญิงไรดาเบนดาโอ ได้23คะแนนนะครับ ไม่ประสงค์ลงคะแนนก็คือ1คนแล้วก็บัตรเสีย14คนนะครับรวมแล้ว109คนนะครับ